สบายดีพี่น้องบ่สบู่ทุกคนบ่สมองสุบอนขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าเลิกเดี่ยวเพิ่นได้บ่ได้ใส่เสื้อผ้าบ่ได้ใส่เสื้อจ้ะนี่พี่น้อง นี่เพิ่นหายไปเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอันเอา
โลละสามร้อยบนตัวนี้
<laughs> ได้เคาะทำไมนี่นะอันเพิ่นมาขัวแม่งอันนั้นมันเบิดแล้วเบิดอันนี้เออน่ะอันนั้นแห้งกว่าเออปิด
โอ้เท่ากันนั่น
ขึ้นใส่บนก็ได้ดอกเว้ยขึ้นบนก็ได้
เอา โอ้โอ้ยเอ้ยกระทะก็เพราะกระทะนี่กูโยน
งานน่ะถ่ายคลิปอยู่ขัวแม่งอันนี้พี่น้องเอียงนี่เขาแม่งเมาเด้เนาะ
อืม
เพิ่นหายเงียบไปผู้ที่แพรว่ามาเบิ่งเฮ็ดหยังกำลังเอาเกลือใส่ขวดแมงเมาพี่น้องแม่บ่แรงเมาติขวดบ่แรงเมาเป็นเข้ากองไฟเนาะหาได้หาผงชูรสนี่
อืม
นั่นเด็กผงชูรสก็อยู่นี่ดิใช่ล่ะ
ต้องใส่อันนี้
ใส่หน่อยนึงมันจะแซ่บอันพี่น้อง หายเพิ่นหายไปแพรว่าไปเฮ็ดหยังอย่างนี้เงียบปัดหยังเขาต้องใส่น้ำเพราะอย่างนั้นเขาใส่น้ำให้มันสุกมันบ่สุกเด้เนี่ยมันก็สิแห้งไปเด้อใส่น้ำจักหน่อยทั่วอันนั้นมาใส่จักหน่อยเอา
บ่บ่บ่ ใส่เกลือเลยเนาะ
ใส่รสดีอ๋อเขาใส่รสดีก็ได้เนาะเอาผงชูรสว่าดีกล่องนี่ก็บ่ว่าดีพุ่นเนาะแต่ก็ได้อันนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้ออันเพิ่นเงียบไปเพิ่นว่าได้มาจอบเบิ่งน่ะนะดีนะไปจับกล้องทันอยู่เนาะเพิ่นกำลังขัวน้ำใส่จักน้อยน่ะไฟไหม้กระทะนั่นน่ะ
แก๊สมันหมดเลย นั่นแหละมันดีจะได้ใหม่ตัวมันปีจะได้ร่วงเขาถอดปีเลย
อุ้ยเขาใส่เกลือโอ้เขาใส่อันนั้นเขาใส่น้ำให้มันให้มันสุกให้ตัวมันสิได้อันนั้นสุกนี่บ่ได้สุกเด้แต่พอแห้งๆน่ะเขาบอกอย่าก้อนเด้อน่ะเอาน้ำใส่จักหน่อย
โอ้ยคอยคนน้ำตั้งนาน
ฮะจะใส่น้ำอีกเสีย
น้ำเจ้าตัวมันจะตั้งนานยังไม่แข็ง
เออเออพอดีล่ะไฟนอนพอดีเด้จนนั้นไฟมันสิไหม้หม้อพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องอันฝนตกบาดแพว่าฝนตกพอดีให้บ่นี่นี่นี่เพิ่นเข้ามาในเฮือนแต่ว่าอันนายสุนันท์เพิ่นไปผู้ผู้พี่น้องบ่เด้อบ่คู่ไผคู่มันแพว่าเหยียบอยู่นี่มนอยู่นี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 ่ยังทันสุกดอกเอาใส่ลงไปอืมใส่เบิ่งพุ่นพี่น้องพุ่นเต็มเปียเลยอยู่ในเฮือนแมงเมา
เอาแม่มัน มันใหม่เนาะ
เกาก็บอกว่าใส่น้ำหน่อยนึง
โอ้ยสุกแล้ว
บ่ทันสุกอีกจักหน่อยขอแมงเมาพี่น้องเคยเคยกินบ่จ้าพี่น้องเคยกินบ่เคยกินไหมคะเคยกินไหมคะแมงเม่าค่ะ <laughs> ซีมพ่อพี่น้องซีมเนาะเอา ซีมเอาเหรอ
เป็นหยังจะบ่สุก กินใหม่แล้วอืม
สุกยัง ไม่ได้ก็ไปที่เราไปตั้งกล่องกินเลย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วมาเขาจะจานให้
เออกิน โลละสามร้อยเด้เนี่ยเจ้า
เพิ่นว่าโลละสามร้อยพี่น้องเพิ่นว่าบ่เคยกินหรอกจ้ะ บ่แม่นบ่เคยกินกินอยู่เพิ่นว่ากินตั้งแต่น้อยๆพุ่น มาอยู่นี่แหละครั้งที่สองที่สิกินนี่ เคลียร์เขาเบิดเลยเออไป
ยืนจับคนเดียวได้หน่อยนึง
ไปเออก็นั่นเดี๋ยวไป นี่พี่น้องเอาถือถือไป ไปนั่งกินเลยก็สิถ่ายให้ อันหายเงียบไป ไปอยู่หน้าบ้านคนเดียวแพรวาถาม อันน้องน้ำฝนว่าอัน อาบน้ำมาเพิ่นอาบน้ำมายัง ที่ไหนได้เปิดไฟเถอะ เปิดไฟนี้แม่งปิดไฟมีแมงเมา
ยังอร่อยเว้ย
เปิดฟังนั่นน้ำมันบ่แจ้ง
เนี่ยยังอร่อยเว้ย
นี่ดิ ยังอร่อยนี่มาให้กินน้ำนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวตอนตอนลงต้นไปไปเอาทางไปกันว่างไปว่างเว้ย
อืม
ลงยังผักกัน
อืม ยกขึ้นสูงเอาสิยกให้ เออยกขึ้นมาสูง อันเบิ่งนายสุนันกินบางแมงเมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ แซ่บบ่เบิ่งซิมเนี่ย
อืมเจ็บ
อืมอืม แซ่บเนาะ เอาคือแซ่บแต่เฒ่าไปเก็บอีกไป
โอ้ยมันเบิดวันมันลุกลงแล้ว
เบิดดงเห็นเบิดไอ้นี่ บาดมันเอา
มันลงมันถอนปีกมันที่ตอนนั้นก่อนก่อนดังเรื่องโอ้ย
อืม น่านั่ง กิน เพิ่นไปโต๊ะเพิ่นมาใส่ไว้ไปลูกไปเอาของลงเอาโต๊ะขึ้นมาตั้งมันตำโพดนี่น่ะ
เขาจับได้โลสามร้อยนี่
ไปเอาไว้แซ่บไปเอาโต๊ะน่ะมา
ไปจับคนเดียวเว้ย
เดี๋ยวจะกินไว้ได้ว่ะ <laughs> จะเบิดก่อนซั่น
ไปจับคนเดียวเว้ย
เออไปจับไปไหน
นี่ทางฟ้าทีละตัว
เออที่เจ้าเงียบไปเขาว่า
ไอ้หมาก็
สิ่งกิน
ยวงลงหางหมาโบหมาจับคอยไปจับกับพื้น
นึกว่ามันสิ่งกิน
ไปจับพื้นในหลายคนนี้
อืม
ไปจับที่เด็กกันหลายกันสิ
มาดู อืมตั้งเออนี่สินี่แม่ อืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ยกรอบๆเนาะเพิ่นก็สร้างเฮ็ดแม่นายสุนันท์ก็
แค่คนนี่ ใจจับเปล่าทั้งพอมาก็ขวยหลายแต่คอยฟัดปีกออกดิ
อืม
ขวยแห้งเหลียว
อร่อยไหมล่ะเฒ่า
โอ้ย
เนาะ
มันอร่อยกว่าเออดักแด้อีก
อืมมัน มันมันพี่น้องอร่อยดีกัน แค่ใส่ ใส่เกลือ <laughs> ใส่ผงชูรสหน่อยนึงก็จะ อืม แซ่บอีหลี มันพี่น้องมันมัน ให้ว่าก็กินเนื้อมันดีว่ะ มันเนาะอร่อย เคยกินตั้งแต่น้อยๆแล้ว
ผมมันออกออกไข่เนาะ
เท้าผ่าผาดวาจังหน่อยไหม
อืมก่อน
นี่นะ
อืม
เจ้านี่นะนี่นี่
ตองแล้วก่อนผมจะใส่นี่ ได้ยัง
นั่นไปใกล้ๆเจ้าเออ รอยดีกรอบดีพี่น้องจ๋ากรอบแกรบกรอบแกรบเลย อือหือน้ำตอนเกลือ ไม่เจ็บปากเต็มครับไม่ต้องพ้นน้ำไม่รู้ลูกพี่น้องได้ยินเสียงแพร่ว่ายำเกลือว่าดังควบเลย อืมเปิดดู เข้มเป็ดได้แล้ว น้ำไหมเนี่ย มันกินมาเป็นน้ำเจ้าแล้ว ผมว่าจะสุกมา ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ยมันดีเว้ย
อันที่บ่ได้ใส่เสื้อเพิ่นฮ้อนจ้ะพี่น้องจ๋า ผลเด้อ เสียงทีวี จะมานำเบิ่งใกล้ๆได้เปิดค่อยๆได้ไหม คือเจียร่อยเนาะพ่อเอ้ย
ไม่ไปไม่ไปเป็นแหง
เอาเข้าออกนี่
เอาไปเถอะ
เคลียร์ของใน
เอาไปลม
โอ้ยพัดลมก็ไว้นั่นแหละทางนั้น ล็อกประตูเอา
ไปหลบตัว
ผลเด้อ ไปล็อกประตูไปดูไป ห้องแขกออกชั่วคราวนั่นเด้อไปล็อกประตูไปเด้อ อย่าฟ้าวเมียน มันเลิกแล้วเพราะว่า หลังสอง หลังสอง สองทุ่มสองทุ่มกว่าบ่ต้องรับเด้อ บ่รับแล้ว ปาดกี่เสียบแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย พวกเพิ่นเสียบแห้ง คนยำถือเกลือน่ะเถาะ นี่ตัวนี้บ่มีอันนี้เลยบ่มีปีกเลยนี่ แซ่บกิน พี่น้องไปว่ากินไปว่ากินอยู่เด้จ้ะแซ่บมันดี
ห้องแอร์ไปห้องพัดลม
ดมลบ แข่งของพระลมมาติที่ออก
แอร์
แค่นี้
เขาไปไปห้องแอร์
อืม
แอร์ก็ไปปิดไว้ไปล็อกไปเด้อใส่กุญแจไปเด้อ เขาจะไปเปลี่ยนห้องก้อนห้องหนึ่งเก็ตเลยติ ก้อนที่ว่าทุบน่ะเปลี่ยนได้ใช่ไหม ฮะ เปลี่ยนได้ยัง
มันพ้นอีน้ำพ้นนี่ไป
ก้อน ไม่ใช่ก้อนนั่นน่ะ
<coughs> ก่อน
ห้องเก็ตใส่ไหมใช่ไหม ลูกวิทย์ลูกวิทย์มันก่อน
เออ
อืม
เป็นไร
เนาะถามเจ้าค่อยลืม พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากแห้ง เพิ่นอยากแห้งเพิ่นไปดี ไปดีเก็บคนเดียว มึงน่าไปเบิ่งก่อนเพิ่นอาบน้ำบ่คือเสียงเงียบปัดไปนะ แปลว่าจะไปเข้าห้องน้ำเพิ่นไปเห็น ว่าสิแอบถ่ายแต่แอบบ่ทันพี่น้อง <laughs> มาเพิ่นเงียบนะ ดีไปทันตอนเพิ่นกำลังขัวเนาะ เออจักสิฟัดทำไมจักก็ปิวใส่กล้อง <laughs> เอากินคักกินแหน่ดีคิดเห็นตั้งแต่พี่น้องเอ้ย คิดเห็นตั้งแต่แพรวายังน้อยเนาะจ้ะเนาะอันนี้นะแมงเม่าเนี่ย แต่ก่อนก็ทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะตะกี้คนอยู่บ้านนอกเขาเนาะอยู่ฝั่งลาวจ้ะ ทุกข์ยากพ่อแม่ บ่ได้กินเด่นเด้พี่น้องบ่ได้กินเด่นจังซี่เด้ กลัวได้กินเอาข้าวเหนียวมาจ้ำแซ่บอีดีแต่ก่อนน่ะพี่น้อง เนี่ยทุกข์ยากเนาะลูกหลายคนจ้ะเก็บไว้เทื่อละเอาน้ำใส่ได้เทื่อมาขัวได้เทิงเครื่องกระมังพี่น้อง พ่อน่ะมักมัก พ่อใหญ่พ่อน่ะพ่อแพรวาน่ะ เพิ่นมักคักๆเลยแหล้วขัวกินมันดีเพิ่นว่าซั่นล่ะ ไปใกล้ๆเจ้าของมันสิได้ปิดอันนั้น แอบเบิ่งนะจ้ะเนาะ
รอกินเนี่ย
แอบพ่อใหญ่ไปเฮ็ดอิหยังบุ้ยหลังบ้านเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิลงเลยเด้อนี่ เดี๋ยวแพรว่าสิโดดคลิปลงเลยแล้วจะเด้อเนี่ย เบิ่งเพิ่นกินแล้วพอดีละนี่ อัน แอบเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นอัน พ่อใหญ่ไปอยู่หลังบ้านแบบรู้นี่แพรว่าแอบถ่ายดีแล้วจ้ะเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
ไปเก็บอีกไหมล่ะสิพาไปเก็บไปถ่ายคลิปเก็บ
มันบ่มีดอก
เมื่อใดนะ ทำไมมันเข้าในบ้านคู่กันโตสองโตอยู่
มันบินก็มากมันเบรกถอดปีก
นี่อยู่ข้างประตูนี่
นั่นแหละ ถอดปีกก็ไหลตามมันก็หากันนะ
อืมมันก็เข้าได้เนาะเออแม่นอยู่อืมๆ
ปีกมันแรง ไอ้หมอมากินยัน
ฮะ
มันหล่นหลอกฟ้าปีกมันร่วงไอ้หมอมากินใหญ่
ไอ้หมอแม่มนะ
อืม
โอ้ยอย่างมึนเด้อนี่
กินแมงเม่า มันกลับมันกลับมันกลับ
เบิ่งให้กินนำแหน่เอ้าบ่กินได้ดอกข้อยรู้สึกว่าข้อยปวดหัว
ไม่เคยกินจะกินนะ
ลืมถ่ายนั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ กินสิเบิดแล้ว เพิ่นมักเด้นี่พี่น้องเพิ่นมักแพรว่าแพรว่าเคยเก็บไว้เทื่อหนึ่ง เพิ่นบอกขัวให้กินเด้อแพรว่าไปใส่ตู้ไว้ผู้เน่าลืมเลย นี่อันหายไปพี่น้องจะมาทางไหน ขึ้นทางหลังบ้านนี่
ก็หน้าบ้านไว้
ไม่ใช่จะขึ้นบ้านนี่ขึ้นทางหน้าบ้านได้หลังบ้าน
ทางหลังบ้านปิดจะขึ้นยังไง
นี่ อันหายเพิ่นหายเงียบไปแพรว่าไปเฮ็ดหยัง อาบน้ำมันยังก็ได้จอบไปอยู่หลังบ้านพี่น้อง ไปเห็นกระดักขัวแม่งเมาพอดีเลยเนาะ
ไอ้หม้อมันออกมากินเนาะไอ้ขาวหายเงียบเลย ขาวนอนแล้ว มีแต่มีมีแต่ไข่นี่นะเนาะ
แซ่บไหมอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมกับมันปีมันคือออกมาใหม่แล้วปีนี้ กับไข่นั่นแหละ มันกินเนาะ อิ่มยัง กินให้หมดเลย
กินมื้อแล้วก็จับได้ดีตัวเนาะ
เอา
จับยาก
มาสิเฮ็ดให้
เอากระมังมารองก็ไม่ไม่กิน
เอา แต่ว่าสิเก็บให้ จะได้ปิดคลิปไวๆบ่ก็นี่เบิดพอดีละกินหมดจานพอดีเอา
ก็ปิดว่า
นี่ เต็มเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่นมือเพิ่นบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเป็นแผล
ยิบไม่ได้
มืออันพ่อใหญ่เพิ่นเป็นแผล
มันยิบไม่ติดนะ มือ
มือเป็นแผลเป็นแผลเพราะหยังเป็นแผลอันเพิ่นเป็นโรคหนังแข็งน่ะพี่น้องน่ะมันเป็นหนองน่ะน่ะ ใส่หนองเพิ่นเป็นข้างในน่ะ เลือดมันบ่แล่นเนาะเลือดบ่ บอกง่ายซะโรคหนังแข็งมันเป็นโรคที่แบบว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเลือดพี่น้อง
พอแล้ว
เอามาเอา
พอแล้ว
พ่อยังไงเอามันเบิดนี่ล่ะเหลือจิตเดียว
ถูกต้นเพื่อว่า
บ่เขาสิเอาออกให้นี่ เป็นโรคหนังแข็งเป็นเป็นแผลเป็นหูใส่หนองเลยพี่น้อง เอา หมดพอดีแล้ววะเอา หมดพอดีแล้ว
พอพอ
เกี่ยงจานให้เอาปิดคลิปก่อน
ครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อกินแมงเม่า พริกกินแมงเม่า
ถือถือแค่แอบถ่ายจ้ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แพรวาพากินเด้อ
<laughs> จ้าคลิปนี้กะบ่มีหยังได้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะเด้อแพรว่าจะเอาลงด้วยนะจ้ะเด้อตอนนี้ล่ะเนี่ย พี่น้องที่เขามาเบิ่งขอให้พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปแพรวาได้เลยจ้ะเด้อ ฝากพี่น้องนะจ้า พี่น้องที่เขามาเบิ่งขอพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจ้าพี่น้องจ้ารักพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า